สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทานบะหมี่นะคะ ที่ร้านกวงข้าวต้มนะคะ ตอนกลางวันเขาจะขายเป็นบะหมี่นะคะบะหมี่เป็นข้าวนะคะ ส่วนตอนคืนจะเป็นร้านข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นกวงนูดเดิลนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่เป็นเมนูอาหารนะคะ แล้วก็จะมีซาลาเปาด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็สั่งเป็นเมนูบะหมี่นะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะ เป็นเส้นของเขานี่เหนียวนุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวรวมนะคะ ก็คือเป็นหมูกรอบแล้วก็หมูแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทานกันดูนะคะ วันนี้เราสั่งมาหลากหลายเลยนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาจักรพรรดินะคะ ชิ้นนี้ก็ 25 บาทนะคะ แล้วก็จะมีซาลาเปาทอดนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ครีมนะคะ ลูกละ 20 บาท แล้วอันนี้เมนูนี้ก็จะเป็นเย็นตาโฟนะคะ เป็นเย็นตาโฟ เกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวเย็นตาโฟนะคะ น่าทานเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานกันดูนะคะ นะคะอันนี้เป็นซาลาเปาจักรพรรดินะคะ ที่เราสั่งมาทานนะคะ ก็อร่อยนะคะ ต้องทานตอนร้อนๆนะคะ แล้วก็เป็นแป้งของเขานะคะ แล้วก็ไส้เยอะนะคะ ก็ทานซาลาเปาก่อนช่วงรอ อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาทอดไส้ครีมนะคะ ก็คือเขาหั่นมา1ลูกก็จะได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะ ไส้เยอะนะคะ ก็ทานหวานก่อนเลย ช่วงรอบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เราก็สั่งของหวานมาทานก่อน อร่อยมากนะคะ ก็แนะนำนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะเส้นของเขาจะเหนียวนะคะ เหนียวนุ่ม ก็เพิ่งมาทานครั้งแรกนะคะ ก็ชามที่เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะ ก็60 บาทนะคะ ได้เยอะชามใหญ่ ถ้าเป็นเย็นตาโฟเมื่อกี้นี้จะอยู่ที่70 บาทนะคะ ก็แนะนำนะคะ ใครมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็แวะมาทานได้นะคะ เป็นร้าน ที่เขียนว่ากวงข้าวต้มนะคะ อันนี้ซาลาเปาเหมือนกัน เราสั่งซาลาเปามาทานเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นไส้ครีมกับไส้ถั่วดำนะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นบะหมี่นะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เก็บมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ